บ่ครึ่งกิโล
เขาประกาศขายอะไร
หวานมากๆเลย
ว่าแต่เรียน
เออ ว่าจะเรียน คิดดีๆสเปซใหม่เลยเนี่ย
เรียนหยังก็ได้ว่าแต่แนวเจ้าของมักแนวเจ้าของถนัด เรียนมากเรียนก็เรียน
ถ้าออกมาแล้วค่อยก็ กลับเข้าไปใหม่
แล้วมันก็เรียนหม่องนี้ กิ่งแก้วเนี่ย เทคนิคอาชีพนะมันบ่แม่นอันหยังวิทยาอหยังละพาณิชย์อะหยังอะ
สุวรรณภูมิมา
เรื่องกับไปเรียนเทคนิคมิน ใส่ตีกันกับเทคโน
แม่นคิด แต่ก็สิเป็นอัน
เรียนได้คนจังซี่
เป็น เป็นหัวหน้าเขาบ่จัก
ปากบ่บอกอยู่บ้าน
มันเก็บกดเนาะ
ไก่มัน
6 เมตร
บอกเป็น เป็นมาแต่มัน หน่อยไว้นี่หน่อย
ลูกคิดเป็นคนดี
ไปเห็นในคลิปเลยตัวที่
เต้นออกมาย่อม
เฮ้ย บ่ว่าไผอย่าผู้นั่งอยู่นี่แหละผู้นึง
แม่หลอกนาเต้น
อันนี้มันเต้นแหกแล้วนะ
เนี่ย
อันนี้มันเต้นแหกมาจริงๆนั่นน่ะเต้นตอนเช้าเป็นเที่ยงเลย
บ่ได้ว่าผู้ใดหรอกเจ้าของเองเจ้าของเองเลยล่ะผู้นึงอ่ะ
งานรับบัวงานเนี่ยเอา
เออได้อยู่
รับงานรับบัววัดหลวงพ่อโตไง
อยู่ในบ้านในหมู่บ้าน